สเปคของ Git เหรอครับก็ ขอแค่ผู้หญิงธรรมดาครับผมไม่ต้องสวยมาก ผมเป็นคนดูผู้หญิงที่จิตใจภายในไม่ใช่ภายนอก
อากาศก็ร้อนต้องมากมายใจดวงนี้คิดถึงเธอ
สเปคงามเหรอคะ
เธอคงยังมีความสุขนะ
ขอแค่
ถ้าลดไปฉันพร้อมแบ่งนะ
ขาว ตี๋
ยื่นให้เธอส่งใจของฉันที่
เกาหลี
ฝากไปให้พร้อมความห่วงใย หอบเอาความรัก
강남스타일. 옵, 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 오빤 강남스타일. 오빤 강남스타일.
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ขอเป็นคนมองการไกล เพราะว่า เขาจะได้ดูแลชีวิตเราได้ แล้วก็ดูแลครอบครัวเราได้ค่ะ
ความสุขหมดความทุกข์และเหงามีแต่อุ่นหัวใจยึดในคนที่เดินเคียงได้อุ่นเอ็นข้างกายชีวิตฉันดูมีความหมาย
ผมชอบกินของอร่อยๆนะครับผมก็เลยอยากได้ผู้หญิงที่จะมาอยู่ด้วยกับผมเนี่ยทำอาหารให้ผมกินผมจะได้ไม่ต้องออกไปหากินข้างนอกไงครับ
มองในใจจะเจอรอยยิ้ม ยิ้มที่มาจากการใส่ใจ ฟ้า
ปกติก็ทำอาหารบ้างนะคะ แต่ก็ นานๆที ส่วนเรื่องรสชาติ ก็อร่อยนิดนึงพอกินได้คนเดียวนะคะ คนอื่นอาจจะกินไม่ได้ก็ได้นะคะ
ไม่เหงามีแต่อุ่นหัวใจไปให้เธอนะคนดีได้อุ่นเอ็นข้างกายขอ ให้เธอเก็บเอาไว้ และต่อจากนั้นลองเอาดวงใจของเธอ
<laughs> ก็ตั้งแต่นั้นมาผมก็เลยคิดว่าผมน่าจะเป็นคนทำมากกว่า
มีแต่อุ่นหัวใจยืนในคนที่เดินเคียงได้อุ่นเอ็นข้างกายชีวิตฉันดูมีความหมายที่มากกว่านั้น
งามก็เป็นคนรักสัตว์นะคะก็เลยอยากได้ผู้ชายสักคนหนึ่งที่รักสัตว์ด้วยนะคะแบบเวลาเรานึกภาพเวลาเราไปเดินเล่น แล้วก็มีแฟนเรา มีน้องหมา ไปเดินเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะนึกมันน่าจะมีความสุขดีนะคะ
และต่อจากนั้นลองเอาดวงใจของเธอที่มีความสุขหมดความ ทุกข์และเหงามีแต่อุ่นหัวใจยืนในคนที่เดินเคียงได้อุ่นเอ็นข้าง
แต่ก็ไม่ต้องรักมากก็ได้นะคะแต่ขอแค่อยู่ด้วยกันและมีความสุขก็พอค่ะ
ตั้งใจจะถ่ายพรีเวดดิ้งแนวไหนล่ะครับ ก็อยากได้แนวสปอร์ตสปอร์ตเท่ๆ ถ่ายกับมอไซค์หรือว่ารถสปอร์ตอะไรประมาณนี้ครับผม
ส่วนนามเหรอคะก็ อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่แรกอะค่ะ อยากได้แนวเกาหลีหวานๆโรแมนติกอะค่ะ
แต่ส่วนใหญ่เรื่องสำคัญเนี่ยผมจะเป็นคนตัดสินใจตลอดเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าผมน่าเป็นคนตัดสินใจ <laughs>
สว่างอากาศก็ร้อนตั้งมากมาย วันนี้คิดถึงเธอ
한참 지나서 나 지금 여기 왔어. 그때가 그리워서 모른 채 살아도 생각나더라. 그런 너라서 자꾸 눈에 밟혀서 함께 보낸 시간들 추억들도 별처럼 쏟아지는데 눈물이 나. 여기서 날 기다리면 볼 수 있을까? 그땐 말해줄 수 있을까? 이런 내 마음을.
ฝากอะไรถึง Git เหรอคะ ก็อยากให้ดูแลตัวเองเยอะๆเหล้าก็อย่ากินบ่อยมากก็ได้นะคะเพราะว่ากินทีไรกินหนักทุกที นะคะแล้วก็ ส่วนน้ำก็จะพยายามทำตัวไม่ให้เป็นห่วง แล้วก็สัญญาว่า จะร่วมทุกข์ร่วมสุขกันอย่างนี้ตลอดไปค่ะ
ผมคิดว่า ความรักก็เปรียบเสมือนเส้นทางเส้นหนึ่ง ซึ่งอาจจะมีหลุมบ่อ ทางโค้ง ซึ่งมันจะไม่ราบเรียบเสมอไป แต่ผมคิดว่า เส้นทางความรักของผมเนี่ย ก็น่าจะมีผู้หญิงที่ชื่อว่า Arm อยู่ข้างผม พร้อมที่จะไปกับผมด้วยกันตลอดไป ขอบคุณครับ
หอบเอาความรักที่มีในใจที่เต็มด้วยความรู้สึก ความคิดถึงไม่เหงา มีแต่อุ่นหัวใจไปให้เธอนะคนดีได้อุ่นเอ็นข้างกาย ขอให้เธอเก็บเอาไว้ และต่อจากนั้นลองเอาดวงใจของเธอที่มีความสุขหมดความทุกข์และเหงา มีแต่อุ่นหัวใจยืนให้คนที่เดินเคียงได้อุ่นเอ็นข้างกา ยชีวิตจึงดูมีความหมายที่มากกว่านั้น